หวานแล้วก็ถือกันเอง
เออ
ปรากฏว่าผ่านไม่ถึงเดือนน้ำท่วม
พามเพิ่มไม่มีไม่เชิญไม่อะไรใครเลย
เออไม่มีไม่เชิญใครทำเองบวงสรวงเองโปรยเองโหหิ้วกันเองสองคนสนุกมาก
บวงสรวงเองเสร็จ เออ หลังจากนั้นสองเดือน
หลังจากไม่ถึงเดือนน้ำท่วมปิดคลองแล้วรอน้ำลดกว่าจะเสร็จก็
เออ ค่ะ
ขำมากคือเวลามาอยู่ในที่เนี้ยค่ะนุ่นก็จะใส่หมวกกว้างๆเพราะตรงนี้แดดร้อน
อ่า อ่า
ใส่เสื้อแบบแขนยาว
อ่า
แล้วคนผ่านไปผ่านมาคือเราจะแบบลงสนามอะเราจะปลูกหญ้าขุดดินทาสีแบบใส่หมวกแขน
อ่าอ่า
คนก็คิดว่าเป็นคนคนงานอะเคยมีคนนึงตอนเย็นๆเขาก็เดินผ่านเนาะแล้วเขาก็ถามว่าเอ๊ะตู้นี้มันตู้เท่าไหร่อ่ะแล้วเขาก็คุยกันเองนะ
อ่า นึกว่าเออ
สองคนที่มันไม่รู้หรอกมันจ้าง
เออ อ่าเออ
กำลังจะเงยหน้ามาตอบก็เลย ขุดขุดดินต่อเออขำมันจะมีอารมณ์แบบเออขำดีเนาะอะไรเงี้
เออเออเออ
อันนี้คือแบบลงแรงลงอะไรกันเองทั้งหมด
ย
เออ
ค่ะพยายามทำเองทุกอย่างค่ะยกเว้นแบบเออพวกงานหนังที่นอกเครนมาลง
อืม อืม
แล้วก็ขัดพ่นสีอย่างเนี้ยทำเองไม่ได้แต่ต้องมาคุมไปเลือกสีถึงที่ไม้ก็ต้องแบบไปขน
อืม อืม
ทุกอย่างแบบ ลง detail เองหมดโคมไฟในร้านมันก็ออกแบบเองแต่เพื่อนทำ
อืม อืม อื
<laughs> ตัวเองทำงานไงก็
ม
ทำงานบนกระดาษไอ้บนเออบน
เออเรา
เออทำ
นุ่นจะโชค
โต๊ะ
กระดาษทำโต๊ะเออ
ดีหน่อยนุ่นจะ sketch sketch แล้วก็แบบเอออันนี้อันนี้เบาะในร้านก็เออนุ่นก็ sketch sketch mood and tone แล้วก็ให้เพื่อนแล้วเราถ่ายละครชั่วเนาะ
อ่า อ่า หมดหมดหมดไปเท่าไหร่นุ่น
โอ้ยรวมๆเป็นล้านนะคะ
เออ
ร้านนี้ค่ะ
เออ
สองคน
เน้นหลักๆก็คือเป็นพาสต้ากับสลัด
อาหารเป็นพาสต้ากับสลัดค่ะ
เออ
แต่ว่าเอ่อนุ่นทำเป็นอยู่อย่างเดียวคือเลมอนโซดา
เออ
นี่ใช่ไหม
โอเคไหมโอ
คือ
โอเคโอเคโอเค
เคไหมโอเคไหม
เออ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 
ทำเป็นอยู่อย่างเดียว
เออ
คือประมาณว่าถ้าเพื่อนไม่สบายเพื่อนป่วยเพื่อนมีนัดเพื่อนออกเดทเนี่ยปิดร้านวันนี้ร้านปิด
ปิดร้าน
อันนี้คือแม่ครัวเขาเป็นเพื่อนหุ้นของเราเอง
ใช่ค่ะ
เออ
โอ้พอเพียงมาก
ครึ่ง ครึ่งครึ่งมากครึ่งครึ่งมากแล้วคือแบบ
เออเออ
ถ้าเพื่อนมันอยากไปไหนเนี่ยปิดร้านอย่างเดียวเลยนะขายอย่างอื่นไม่ได้ทำไม่เป็น
เออ ทำไมเลือก location
เอ้าไม่ เออ
ชานเมืองจัง
บ้านเพื่อนอยู่มุมถนนเนี่ยค่ะ
เออ
แล้วตอนที่เราเรียนหนังสือเนี่ยเราก็ เพิ่งเพิ่งมาซ่าตอนแก่แล้วตอนเรียนมหาวิทยาลัยไม่เคยไปไปไหน
อืม อืม
เพิ่งมาเรียนเรียนออกแบบตอนโตนี่แหละเราเริ่มแบบ
อืม
นอนบ้านเพื่อนนะทำการบ้านบ้านเพื่อนเป็นตอนจะสามสิบละก็เอ๊ะการออกนอกบ้านก็สนุกเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออเออ
แล้วพอมาอยู่บ้านเพื่อนบ่อยๆก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยมันไม่ไกลขับแป๊บเดียวก็ถึง
อืม อืม อืมแต่จริงๆมันก็คือต้องตั้งใจมาเหมือนกันนะนุ่นกับลูกค้าถ้าถ้าถ้ามองในมุมของลูกค้า
จริงๆเออ นุ่นดีไซน์ร้านเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ดีไซน์ความชอบตัวเองนะคะ แต่เราดีไซน์ตอบโจทย์ของว่ามันจะมีเด็กมหาวิทยาลัยของมหิดลอยู่
อ่า อ่า
อ๋อ
คือร้านนี้จะเป็นร้าน hang out ของคนที่ เออพยายามเหมือนเหมือนมาบ้านเพื่อนอะอยู่สนามบ้านเพื่อนนั่งอย่างเก้าอี้อย่างเงี้ยหนูก็ตัดให้มันไม่ใช่ไซส์ปกติอะมีเล
เออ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  เออ เออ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 
อ่า
เวลความสูงที่มันรู้สึกว่ามันสัมผัสหญ้าให้มัน feeling แบบ
เออเออ
เปลี่ยนไป
เออ
เออ
ดูเหมือนมาบ้านเพื่อนเพื่อนทำกับ <laughs> เพราะหน้าตาเชฟแต่ละคนก็เหมือนเพื่อนมาเพื่อนทำข้าวให้กินแล้วก็มานั่งคุยกันอยู่กันยาวๆอะไร
เออ เออ เออ
คือเน้นกลุ่มตลาดเด็กนักศึกษาเลย
ก็เด็กนักศึกษาซึ่งจริงตัวเองเนี่ยแหละชอบร้านแบบนี้คือเราชอบ
เออ
เออ
ร้านที่ เจ้าของไม่ต้องมายุ่งอ่ะไม่ต้องมากดดันแบบ
เออจะนั่งยาวเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออมารับอะไรดีคะทานอะไรเพิ่มไหมคะ
เออ อืม
เราชอบแบบส่วนตัวเราก็เลยอยากหาร้านที่มันเออมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆแล้วเป็นส่วนตัว
อืม อืม อืม
เออปล่อยมันไปอะไร
เมนูน้อยไปไหมนุ่น
น้อยค่ะพยายามเพิ่มเดือนละเมนู
เออ <laughs> เริ่มแต่ละเมนู
จะเพิ่มจะเพิ่มเชฟ
เออ
ค่ะ
ด้วยไหมอะนุ่นดูเชฟไปไหนไม่ได้เลยนะ
เออตะเกียบเพิ่งอัญเชิญพี่ชายสุดหล่อของเพื่อนมาเป็นเชฟเก่งมาก
อือฮะ
เออ
อาจจะจีบจีบอยู่เดี๋ยววันนี้พี่ก็มาอยากเชิญกันก่อน
เออ เอออันนี้เริ่มเปิดไปบ้างยัง
อืม
เปิดลอง pre opening ประมาณเมษาค่ะ สิบเอ็ดเมษา
อืมเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ขายได้นะ
อืม
ขนาดคนมาแบบประมาณห้าโต๊ะนี่เหงื่อแตกกันนะ คือทำไม่เป็น
เออเออ
แล้วทุกคนเข้า
คือเพื่อนคนเดียวล่ะที่ทำอ่ะอะ
แล้วทุกคนเข้าร้านก็จะแบบ อีแพง และและอีแพงคือหน้าเมือกมากไม่รู้จะบอกไงเพราะอีแพง
เออ เออ
มาคือนุ่นเนี่ยจะตัดหญ้าตลอดนุ่นจะตัดหญ้านุ่นจะแบบ
เออ
คือไม่ได้เป็นสาวเสิร์ฟเป็นอะไรนะเป็นเป็นหน่วย
ทำไมไม่จ้าง ไม่ใช่
เป็นจัดสวน
ถือถุงดำอ่ะแล้วอีกอันนึงก็ถือกรรไกรคอยตัดเล็มเก็บ detail วันละนิดวันละหน่อยเพราะเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอด
เออ
อืม
แล้วเวลาคนมาก็จะแบบขอถ่ายรูปกับพี่นุ่นหน่อยแล้ว
อืม
หน้าแต่ละอันแบบย่ำแย่ <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เออ
เออ
นั่งก่อนไหม นั่งก่อน
เพราะน้องที่นั่นเขาบอกว่ารอ
อยากอยากอยาก
แรงเลย
<laughs>